สวัสดีครับมาจากกับพ่อใหญ่ครูแก่แลอีสานนะครับเด้อนะครับเมื่อนี้ผมเข้ามาอยู่ไฮอยู่สวนนะครับเนาะ เออนะครับ ผมมาเบิ่งเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งนะเป็นกิจกรรม ทางการเกษตรเนาะนะครับมาพี่น้องสนใจบ่ผมจะพาเบิ่งอย่างมาเบิ่งนะครับเด้อเอาใส่ใจและติดตามเบิ่งเบิ่งดูให้คลิปเด้อดูคลิปให้จบด้วยครับพี่น้อง ถ้าดูคลิปจบแล้วนะครับ สามารถเอาไปปฏิบัติและเป็นเอ่อสิเป็นรายได้ได้นะครับเนาะ นะครับนี่เฮ็ดกันง่ายๆหรือจำได้วิธีการนะครับเนาะมาพบกับเจ้าของสวนเพิ่นกันแล้วกันนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อซื้อหยังก่อน
ชื่อแหนงครับ
ซื้อแหนงเนาะ
ครับ
เอาแหนงนี่เป็นบ้านบ้านใดนี่บางนี่
บ้านหนองโนครับ
บ้านหนองโน่นะครับเนาะหมู่ที่สิบ
หมู่แปดครับ
หมู่แปดนะครับ
ตำบลรอบเมือง
ตำบลรอบเมืองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ
ครับ
กิจกรรมที่ผมว่านี่คืออย่างครับนี่เป็นอย่างนี้เฮ็ดอย่างนี้
อันนี้มันกล้าเบื่อเบี้ยโง่ครับนี่
บักโม่นะครับแล้วเป็นเป็นการปลูกบักโม่นะครับ
บักโม่บักโม่ขายขายขายไงครับ
เอา ขายไหนเนาะเคลื่อนว่าพันอย่าง
เขาเอิญนี่เขาเอิญกาดำครับ
เรื่องกาดำเนาะครับ เริ่มแรกของการคิดมาเฮ็ดนี่นะครับคิดจังใดจังใดมาเฮ็ดนะวิธีการ
เพราะว่านี่ก็เพราะว่ามีบริษัทมีหัวหน้ามาแนะนำ
โอ้เป็นบริษัทเขามาแนะนำเฮาเนาะนะครับเนาะ
เป็นบริษัท
เออบริษัทแนะนำเป็นขั้นตอนวิธีการจังใดเนาะครับ
ครับ
บาทมันสิเป็นลักษณะแบบไหนเอาขมากันนะครับเนาะ เอานี่นายนี่มาจากเขาแม่นบ่
ครับ
มาจากเขาเบิดหรอครับเนาะเขามาสาธิตวิธีการหรือเขาเรียนรู้จังใด
เราเขาก็มาบอกแนะนำระบาดเขาเฮ็ดด้วย ด้วยจิตของเขาเอง้
โอ นะครับเนาะเอาท่านเฮ็ดมาจากปีแล้ว
มาเป็นสิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้สิบกว่าปีแล้วครับเนาะมาเบิ่งบาทเพิ่นสิมีเป็นผู้ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญได้นะครับเนาะ อ่าพันธุ์นี่เป็นพันธุ์หยัง
อันตอร์ปิโด
ตอปิโดนะครับตอปิโดนะครับเนาะ เขาขาย ขาย
ขายตำพอเมล็ดครับ
ขายเพาะเมล็ดอย่างเดียวนะครับเนาะส่งบริษัทมีบริษัทค้ำประกันแบบใดประกันอย่างใดประกันแล้วใดอย่างใดค่อยว่าถามค่อยไปนะครับเนาะเอามาเบิ่งก่อน การลงปลูกนี่ครับ ต้องมาเฮ็ดจังใดก่อนเริ่มแรก
เอาดินมาลงถาดครับดินดิน
ถาดถาดจังซี่นะครับเนาะพี่น้องเนี่ยเป็นถาดถาดแบบนี้นะครับเนาะนี่นะครับถาด อ๋อนี่ถาดจังซี่เนาะอ่านี่ถาดแบบนี้ใส่ดินเข้าไปดินเอาใส่ดินจังใด
ดินปลูกดินกาต้นไม้ห้อยนะครับ
ดินกาต้นไม้เฮาไม่เฮ็ดเองหรือเฮาซื้อ
อาบาทเอาก็แม่นเฮาซื้อแต่ว่าทางบริษัทเขาคิดที่หลัง
บ่หมายเออทั้งว่าพวกพวกอันปุ๋ยไหม
เออ ปุ๋ยก็เอามาจากบริษัทเบิด
เออ บริษัทเขาบ่ได้มาเฮ็ดเองบริษัทเอ่อไม่เฮาเฮ็ดเฮาของเฮาเอง
ครับ ครับ
โอ้นะครับเนาะเราใส่ลงไปตามนี้
ครับ
เมื่อใส่ดินลงตามนี้ระบาดเฮาจังใดบาดนี่เอาเม็ดลง
เรา เอา เม็ดไปแช่น้ำไปสามชั่วโมง
ต้องแช่น้ำ
ครับ
แม่เม็ดต้องแช่น้ำก่อนนะพี่น้องเด้อแช่น้ำอยู่ประมาณสามชั่วโมงนะครับ
บาดเอาขึ้นมาไว้ สามชั่วโมงเอาขึ้นมาไว้
เอาขึ้นมาไว้
ห่อผ้าไว้จัก คืนหนึ่งคือสองคืน้
โอ เอาแช่แค่สามชั่วโมงแล้วก็มา
ห่อผ้าไว้
ห่อผ้า
ไว้สักสองคืน
สองคืน
พอมันแตกงอกหากออกมาปั๊บก็มาลงในถาดเอาดินใส่ถาดเนาะ
นะ เออแต่ เออดินสถานเขาจึงเอาจากที่มันงอกมาแล้วมาลง
มาหยอดลงนี่
มาหยอดลงตามนี่นะครับเด้อนี่นี่ตามนี่นะครับเนาะ
อีกสองมือมันก็สิโผล่ขึ้นมาเห็นทันที
โอ้นี่แปลงที่ท่านกำลังอยู่นี่นี่ เอ่อ เพาะมาจากมือแล้วนี่
อันนี้ห่วยว่ามันในอาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งซ้ำนี่
ครับ
เนาะนี่เด้ออาทิตย์หนึ่งนะครับเด้อพี่น้องซ้ำนี่ครับเบิ่งครับเด้ออาทิตย์หนึ่งนี่นะนี่เฮ็ดแปลงง่ายๆซ้ำนี่เด้บ่ได้เฮ็ดยาก เมื่อลักษณะแบบนี้แปลงลักษณะแบบนี้อีกดนบันไดบาดนี่จังสิสามารถเอาไปปลูกลงแปลงใหญ่ได้
บาดมันมี มันมันมีใบ ใบค่ายมันขึ้นเขาเรียกว่าใบค่ายมันใบน้อยเพราะเพราะมันม่อนเต็ม้ที่ก็เอาไปปลูกได้เลย
โอ โอ้นี่นี่ถ้าเป็นจังซี่นะครับเพิ่นว่ามีใบเลี้ยง
เออใบเลี้ยงใบค่ายเขาเอิ่นใบค่าย
ใบเลี้ยงเนี่ยใบเลี้ยงเนาะครับเนาะใบเลี้ยงเป็นจังซี่ใบคล้ายมันสิใบจังซี่นะครับเนาะ
โตขึ้นมาโตขึ้นมาจังน้อยก็เอาขึ้น
โอ้เป็นใบคล้ายๆขึ้นมาจังซี่นะครับ
เอาขึ้นเพราะมันเพราะมันเต็มโตเต็มที่แล้วใบมันมาว่าไง
เอาตัวเต็มที่ก็เขาพูดง่ายๆก็ว่าตกประมาณสักสองอาทิตย์หรือจักอาทิตย์
ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่นะ
ประมาณสองอาทิตย์ก็สามารถเอาออกเอาออกได้นะครับเนาะนี่คือขั้นตอนแรก บานนี้ครับบานนี้มาเบิ่งแปลงที่เพิ่นลงไปนะครับเด้อนี่แปลงนะครับ แปลงตามนี้ นี่ครับเนาะ นี่แปลงไปตามนี้นะครับอยู่นี่ประมาณจักไรครับที่ปลูกอยู่นี่
ก็ประมาณคือสองไร่เนี่ยครับ
เอาสองไร่กว่าๆเนาะ
ครับ
นี่ปลูกไปตามนี้นะ เบิ่งแนวการปลูกครับมาเบิ่งตามนี้นะครับเด้อการปลูกมัน นี่ปลูกโดยวัสดุทุกอย่างนะครับ วัสดุทุกอย่างนี่ มาจากบริษัทเบิร์ดเป็นบ่
มาจากจากบริษัทเบิด
เขาเป็นอ่าหน้าแรงอย่างเดียวพวกปุ๋ยพวกอย่างต่างๆนี่เป็นของเขาเบิดแม่นบ่
คัน เขาปลูก คันเขามีทุนเขา เป็นของเขาก็ได้ทางบริษัทก็บอกบ่ได้ว่า
บ่ได้ว่านะครับถ้าเขาต้องเอาลงไป นี่ครับเนาะแปลงมันจะเป็นแปลงคูจังซี่นะครับแปลงคูนะครับเด้อแปลงคูลักษณะแบบนี้ ความห่างจากแปลงนี่ประมาณสามสิบ
สามสิบเส้นครับหลุมต่อหลุม
สามสิบเซนนะครับสามเซนต่อหลุม
ผ่ามันมีทดจ่อไว้ครับ
ใส่ลงไปตามนี้แล้วครับใส่ลงไปตามนี้เลยนี่นี่ครับ เออจังซี่นะครับเนาะใส่ลงไปตามนี้ นี่คือแปลงเป็นแปลงคูแบบนี้ ระยะจากแปลงคูตัวนี้จักเม็ดมาหอดตัวนี้บาดนี้
สามเมตรครับ
สามเมตรจากนี้มานี่มานี่ฮะนี่
วัดจาก วัดจากหลังต้นจากกลางรุ่นใส่กลางรุ่นสามเมตร
โอ้กลางรูใส่กลางรูสามเมตรนี่ครับเนาะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะสามเมตรนะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าห่างจากนี่มันไปจังซี่เลยครับเนาะ ไปปูนยาไปพุ่นนะครับ ในสองสองแปลง นี่นี่เป็นเป็น เอาบานี่ถามว่าช่วงนี้ลงลงสิผมเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ที่เขาเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ท่านลงมาจาก อ่าอาทิตย์แล้ว
อาทิตย์ ประมาณสิบสองหมื่นครับ
นี่เขาลงสองมือซ้ำนี่แล้วพี่น้องเด้อสองมือนี่เห็นบ่นี่
ธรรมดายอดมันออกมาอย่างนี้คนนี้เลยครับตัดตัดยอดให้มันแตกสอง
เออ โอ้
มีการตัดยอดออกให้มันแตก
โอ้มีมีเทศเราของมันคือตัดยอดนะครับเด้อเบิ้งเบิ้งไปตามนี้นะครับพี่น้องเฮ็ดได้
ตัดยอดมันแตก
โอ้
ขึ้นมาพอพอมันขึ้นมาสามใบเขาก็ตัดยอด
โอ้ออกสามใบปั๊บนะครับเขาตัดยอดนะครับเมื่อตัดยอดมันก็จะแตก
แตกออกมาสองครับ
แตกออกเป็นสองยอดนะครับเนาะ
อันสองกับมันออกมาสามเขาก็ตัดทิ่มมันเหลือแค่สอง
ให้เหลือแค่สอง
ครับ
เอ่อให้เหลือแค่สองเนี่ยครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามชมนะครับเนาะ นี่คือเห็ดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคือรับไปยาวๆที่เราเห็ดไปจนสุด สุดแปลงนะครับเนาะเอา มานี่การให้น้ำ ให้น้ำให้จังใดนะครับเนาะ
ให้น้ำเขาก็เบิ่งดินนะครับดิน
เอาจังที่นะครับนี่นี่คือระบบน้ำเป็นระบบแบบนี้นะครับพี่น้องนะ นี่ระบบน้ำ นี่คือระบบน้ำท่านใส่ถังจังซี่นะครับนี่ถังถังน้ำนี่นี่ ใส่ท่อซีเมนต์อยู่สอง คู่หนึ่ง อันหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับเนาะเป็นสิบ แล้วต่อน้ำขึ้นมา แล้วก็ต่อมาลักษณะแบบนี้เราใส่ท่อไปจังซี่นะครับเด้อครับพี่น้องนะครับมีว่าวมีหยังต่อกันไปทั้งซ้ายขวา ละครับ
แต่ละคนเขาก็บ่เขาก็บ่ใส่น้ำเจ้าก็น้ำเขาตามร่องเลย
โอ้เอาน้ำใส่ตามร่อง
เออสูบน้ำใส่ตามร่องเลย
เอ่อวิธีการให้น้ำมีสองลักษณะนะครับเนาะ
นี่ มีสองลักษณะมีสองลักษณะ
ลักษณะที่หนึ่งที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่คือมี
สายน้ำหยด
สายน้ำหยดลงไปตามนี่เห็นบ่ครับนี่นี่
ครับ
เปิดนี่น้ำก็ไปเลย มีสองอันบ่
บ่ตัวนั้นมันจ่อผิด
อ๋อจะเอาผิดเนาะเอาตัวนี้เนาะ
ตัวนี้
โอ้
อันบ่อยากใส่น้ำหยดนี่ก็
เปิด
คือ เอาน้ำไปแล่นน้ำกลางร่อง
อ๋อนะครับแล้วอันที่หนึ่งคือใส่น้ำหยดเป็นสิ่งนะครับน้ำหยดหยดลงตามหลุมที่เป็นที่เขาปลูกนะครับเนาะหยดหลุมตามเขาปลูกไปเรื่อย นะครับเนาะ นะครับเรื่อยมันรวมแล้วว่าการน้ำน้ำหยดนี่ใส่ ใส่จังใดออกแข้งออกคอยตามแตกต่างกันบ่หรือจังใดเขาใส่หยัง
ก็มันก็ธรรมดามันก็สิ มันก็สิต้นต้นตอมันก็สิแห้งแน่ปลายมันก็สิคอยเข้าไปเบิ่งต้นปลายมัน
ต้น
แต่มันปลายเปียกคือปิดตัวนี้ได้แล้ว
โอ้ นะครับเนาะ
สายปลายมันเปียกเขาก็ปิดตัวนี้
เอ่อเจาะหัวจังใด
เจาะคืออย่าพายางเขาเจาะมาให้เรียบร้อย
โอ้บ่อันนี้ไหม สาย
บ่มันมาตายตัวมันสายก็ได้
สายกระต่ายตัวบ่เขาเจาะมาให้เบิดเรียบร้อยแล้วนะปู
เออมัน มันสิมีชุ่มเขาอยากได้ซุ่มหางเขาเอาซุ่มหางมีซุ่มทีเอาซุ่มทีสายยาง
โอ้มันมันมันมีสายยางมันมีลักษณะว่า
มันมีหลาย
แอล ที เอาห่างนะครับเนาะ
เออหลายแบบ
ที่ห่างหมายถึงว่าความห่างระหว่างต้นเนาะ
อันนี้มันแค่จักเส้นอยู่วางนี่วางนี่วาง
อืม เออนั่นแหละ
วางวาง
เออ
วางสิ
โอ้นะครับเนาะอันนี้นี่นี่นี่คือเคล็ดลับเนาะ เราบาดอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะ
เอานั่น
ใส่แบบน้ำตามนี่ครับน้ำตามร่องนี่นี่บ่ได้ใส่หยดไปตามต้น แต่ว่าสังเกตเบิ่งว่า อาการทั้งสี่มันสิมีความแตกต่างกันอย่างเป็นอย่างคือบ่ใส่ร่องเป็นอย่างคือต้องใส่หยดมีความแตกต่างกันอย่างไรบ่
ก็บ่มีความแตกต่างแต่ว่าเฮาอัน ใส่ใส่น้ำร่องกลางนี่เฮาสิน้ำน้ำคุ้มน้ำ
โอ้น้ำคุ้มน้ำ
อันเฮาใส่น้ำหยดคือเปิดตัวนี้ปั๊บแล้วกาประมาณตั้งไม้กาคือ
โอ้
ยี่สิบคือสามสิบที่ย่างไปเบิ่งปลาย
เออ
ปลายตรงใดก็ก็มาปิด
ก็แล้ว เอออีกอย่างหนึ่งเนาะตั้งข้อสังเกตเนาะพี่น้องเนาะถ้าใส่น้ำตามร่องนะครับเขาจะใส่น้ำหลาย
น้ำหลายแต่ว่าหาเฮาสิน้ำคุ้มน้ำ
เออ น้ำคุ้มน้ำไปน้ำหน่อยคือความยุ่งยากนะครับ
คือก็ว่าอันมันสิได้กันเป็นล็อกเป็นล็อกหม่องใดดินบ่เสมอกัน
แต่ว่า เอาว่าเป็นความสะดวก
คนสะดวกมันสายน้ำเบิดนี่ล่ะ
เฮาก็ต้องใส่ใส่สายแต่ว่าเฮาก็ใส่มันก็ต้องเปลืองวัสดุแน่เพราะว่าเฮาต้องใส่สายเนาะ อันนี้คือเปลืองวัสดุคือเปลืองสายน้ำนี่แหละนะครับถ้าตามร่องไปนี่สิเฮาบ่เปลืองน้ำบ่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 เปลืองวัสดุแต่ว่าเฮาเปลืองน้ำ เนาะ
เรื่องน้ำครับ
น้ำบ่เพียงพอเฮาก็บ่สามารถฮอด ความยาวหลายไปได้ละครับเอ่อความยาวของ
โอ้แล้วมัน บ่มันก็บ่ได้วัดเนาะ <laughs> ประมาณเส้นกว่าๆนี่
เออเนาะความยาวประมาณนี้นะครับเด้อ กับบ่ยาวเกินยาวกว่านี้ได้บ่ยาว
ตกบางหันผมเฮ็ดพุ่นจอดป่าพุ่น
โอ้จอดปลาไปก็ได้เห็นว่าปลาไกลๆมันครับเฮ็ดปลาปลาปลาก็ได้
บาดนี้มาตัดออกปลูกมัน
มันมันก็ขึ้นอยู่กับระบบน้ำเฮาคือเก่าแล้วพี่น้องเด้อหมายถึงว่าถ้าระบบน้ำเฮาแห้งก็สามารถที่จะ ไปได้ไกลได้เนาะอ่า
ไปได้ไกลแต่ว่ากันน้ำเขาหอยเขาก็จะเปิดเทียละหลายสาย
เออ
เปิดเทียละสองคู
เออเปิดสองครูวิธีการของเขาด้วยครับอย่าเปิดพร้อมกัน
ครับ
ถ้าน้ำเขาหน่อยเนาะเขาก็จักว่า
มือนี้เปิดใส่สองคูนี้
เออครูนี่เอากลับมาขอนี่
มือรุ่นเปิดแต่สองคูนั่น
โอ้นี่ครับเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอา เมื่อถึงตอนนี้แหละครับเมื่อปลูกเรียบร้อยสองอาทิตย์ละบาทนี่ การ เอาวัสดุเอาอย่างเอาวัสดุพืชมันเฮ็ดจังได
มาก็ประมาณอยู่
นี่ไหมถ้าสมมติว่าเป็นหน้าฝนน่ะอย่างนี้ไหม
หน้าฝนนี่
มันจะขึ้น มันจะขึ้น
หน้าฝนนี่ขนาดฝนนี่เขาเอาเอาเพราะเขี่ยมาเขี่ยประมาณตกรอบผายางข้าง
เอ่อตัวไฟอย่างนี้
ตกว่างนี่เขาเริ่มเอาข้วยเล็กแลนไถแล้วกัน
โอ้แลนไถนี่นะครับเป็นการพ่นดินพ่นดินน้ำอะไรครับพ่นดินคือขายยาไปน้ำน่ะเนาะ
ไถร่องกลาง พ่วนดินเออ กายาคันมาออกมานี่ละบาดมันมาฮอดว่างนี่แล้วหญ้าเกือบว่าท่านได้
อืม
ออกมือแล้วคืบเลยก็มันได้แตกตัวนี้ออกมานี่
โอ้ย่อยแตกมาทีละคือ
เออ
มันจะโปกของมันเอง
คุ้มมากตัว
หญ้าที่บ่เกิดเลย
ตัวร่อง ตัวร่องนี่สิสิบ่เห็นหยังเลยเห็นแต่บักโม่อย่างเดียวร่อง
เออเห็นแต่ เห็นแต่แค่บักเออเออเห็นแต่แค่บักโม่อย่างเดียวโอ้นะครับเนาะหญ้าสิบ่มี
เห็นแต่เขี้ยโม่อย่างเดียว หญ้าสิบ่มี
โอ้ครับครับเอาเฮาบ่ต้องห่วงขอนั่นเนาะ ระบาดนี่ก่อนนี้ก็จะขึ้นไปตามนี่แหละครับเนาะพี่น้องเนาะขึ้นไปตามนี่เนาะนะครับเนาะเอาน้ำนี้ระบบน้ำขึ้นลักษณะแบบนี้ เอาบาดนี้ เมื่อหากว่ามาฮอดแล้วบาดนี้ผลผลิตเราจะได้ใช้อยู่จัก เวลาจักมือจักเดือน
ประมาณเดือนกว่าๆก็จะผสมเลยนี่มันปลูกขายในต้องผสม
เอาเอาฟังฟังนะครับแล้วพี่น้องฟังเมื่อกี้เพิ่นบอกว่า
ปลูกขายเมล็ดคือจะผสม
คือต้องผสมนะครับ
ผสม
ผสมครับผสม
มันตัวนั่นตัวผู้ครับ
โอ
มันคนละพระโอ้คนละพันธุ์
้
คือเห็ดบ่ให้มันกลายพันธุ์
อันนี้เป็นพันธุ์เอาเอาแบ่งพันธุ์ได้เลยแม่นว่านี่
อันนี้บ่มีกลายพันธุ์ซุ่มนี่
มามาที่เขาปลูกอยู่นี่เป็นพันธุ์
ตอร์ปิโด
พันธุ์ต่อไปดูล่ะเป็นเอ่อพันธุ์แม่บัด
ตัวแม่ตัวผู้มันก็บ่ ตัวผู้ก็มาซึ่งกับตัวผู้
บ่หมายถึงว่าคือว่าท่านคือว่าปลูกตัวผู้ใส่นี่นี่ตัวผู้
บ่ได้เอาบ่ได้เอาจากเขี้ยนี่ นั่นตัวผู้
พันธุ์ผสมกันแบบไหนบ้านี่
เอาเกสรมันดอกผู้
โอ้ท่านเป็นเด็ดวิธีการเฮ็ดจังได
วิธีการไปเด็ดดอกผู้
เดี๋ยวเราพูดเฮ็ดจังไดครับ
มาจำมาจำดอกรักมาบักโม่ตัวแม่มันมีอันที่มีมีอัน
โอ้ โอ้ครับเอาดอกผูนะครับเด้อพี่น้องเด้อเอาดอกผูมาจำ
เออ จำตัวมันมีหมาก
เอ่อตรงที่ไม่หมากเป็นหมากด้วยกัน
ตัวมีหมากเออ
หมากก็เปาะ
เป็นปออปอนั่นแหละ
เออเข้ามา
สมไว้ยังก็ไม่ได้จับ เอาสมแล้วก็เนี่ยครอบไว้อย่างดี
จุ
แมลงก็บ่ได้จับ
คันจุจุจุไปสิบ่แม่นบ่
บ่ได้จู้แล้วก็ต้องครอบ ครอบแล้วก็ต้องมัดข้อไว้คันบ่มัดข้อคือบริษัทก็มาคือ เขาเหยียบทิ่ม
อ๋อ
คันปลูกขายมามันก็บ่ได้เฮ็ดคักแล้ว
อ๋อ บ่บ่เฮาบ่ได้เบิ่งตามเนี่ยนะบ่ได้สาธิตให้พี่น้องเบิ่งหมายถึงว่า
เออ
เมื่อท่านเอ่อหยังก็ เมื่อท่านนั่นเรียบร้อยแล้วครับเนาะเมื่อท่านเรียบร้อยผสมเรียบร้อยครับเฮาเฮ็ดเรียบร้อยปั๊บแล้วก็เอาถุงเป็นถุงยางบ่
มีปอกกระดาษกระดาษขาวๆครอบไว้
โอ้ครับขอขอไว้มา
บ่ให้บ่ให้ บ่ให้แมลงวันคืออีหยังมาเอาเกสรหนี
อืมครับครับครับ จุจุไปแล้วครอบไว้ครอบไว้
มันมันก็ มันก็จังสิบ่มันจังสิบ่กลายพันธุ์
โอ้บ่กลายพันธุ์นะครับเนาะโอ้นี่คือวิธีการผสมพันธุ์นะครับเรื่องครับผสมพันธุ์แต่ว่าเขาก็เรียนรู้นะครับเพิ่นเฮ็ดมา อ่าเพิ่นเฮ็ดมาอยู่นี่สิบกว่าปีแล้วนะครับเนาะอ่าได้ผลนะครับเนาะอันนี้ผมถามมันเป็นของบริษัทเนาะ
ครับ
เอาต้องเฮ็ดกับบริษัทเขา นะครับ รายได้ก็ได้ตามขายเขามาซื้อเป็น
โลในละโลละพันแปด
อ๋อเป็นเป็นเอาไหนอย่างเดียว
ครับ
นะครับระบาดผมถามอีกครั้งหนึ่งว่าเอากินนวลได้บ่
กินได้บักโม่กินม้วนนี่แหละครับนี่
โอ้บ่ม่วนกินนวลกินเฮากินนวล
ว้า
แต่เอาไหนไว้
มาเขาเชียงสีไม่สีมันเปียกมันผมสีมัน
โอ
อ้ยากกินมะพร้าวใจไปกินเลย
เอาพี่น้องอยากกิน
นี่ มะพร้าวเลยมือจะเก็บสี
ก็มา พาเลยแต่ว่าผมเอาไหนไว้ผม
บ่ได้เกี่ยวกันพาออกคือตรงกลางมันสิบ่มีใน เขาพาเป็นเขาจะตัดออกเป็นสีเปียง
เออ
เดี๋ยวเอาตัวกลางคือยังแกนบักนัดเห็นไหม
อืม ตัวนั้นเป็นไง
อันตัวเปียกมันสิเป็นในตัวกลางมันสิเป็นใจใจย่างเดียวแดงครึ่งครึ่งย่างเดียว
โอ้เป็นใจแดง
เออ
โอ้เอากินตรงใจนั่น
ตรงใจ
ตรงเปลือกมันห้ามกินเพราะจะหันขึ้นในโอ้นะครับเนาะผมก็ไม่เคยเห็นนักเทียนะครับพี่น้องผมภาษาติดให้พี่น้องในเบื้องได้เห็นนะครับเนาะ โอ
เฒ่าบักจ้อย้ ผู้เฒ่ามาเอาผู้ปี
อ่านะครับอยู่นี่ประมาณสองไร่ เอาบาทนี่สามเดือนขายทีหนึ่ง
ครับ
แม่นบ่
สาม
สามเดือนขายทีหนึ่งนะครับเนาะบริษัทมารับเอง
ไม่ครับ
อ่าบริษัทมาเองบาทบริษัทเขาอยู่ไกลปานใดจากเขานี่
บริษัทมันก็อยู่ปุ่นแล้ว
บอกเขามาหาเขานี่
หัวหน้าเขาอยู่นี่คือจังงัน
นั่นล่ะเขามีอยู่ไกลเขาอยู่ไส
เขาอยู่อันกุซุ่ม
อยู่กุชุ่มเนาะอยู่กุชุ่มเป็นอ่าจังหวัดอ่ายโสธรก็ห่างจากหนองพอกไปประมาณสามสิบสี่สิบกิโลนะครับเนาะ เออเพิ่นก็สิมา
น้องเครือข่ายทุกคนครับ
ข้าราชบุญก็สิมีทางบ้านเฮานี่มีไผมาปลูกน้ำบ่
บ้านเฮานี่มีผู้เดียวนี่แหละครับ
มีเฮา อ๋อมีท่านผู้เดียวเนาะนะครับสนใจเบิ่งเด้อเบิ่งคลิปไปจบเลยครับพี่น้องเราท่านที่สามารถเฮ็ดถ้าสนใจในลักษณะนี้ผู้ฟังฝ่ายเกษตรเนาะ นะครับ อ่าเข้าไปเบิ่งตามนี้นะครับนี่สนใจมาสอบถามเพิ่นมาได้เด้อครับเด้อ เอา ครั้งหนึ่งก็คงสิได้อยู่พอประมาณเรื่องชีพได้เนาะ เรื่องชีพได้ ก็
ลงสามพันสี่พัน
เออ
ก็สิได้อยู่ประมาณสามหมื่นสี่หมื่น้
โอ นะครับเนาะเอาประมาณนี้นะครับเนาะประมาณนี้ผมก็บ่อยาก
เอาตีว่า พันละหมื่นเลยไป
เออเนาะอ่าตามนี้นะพี่น้องสนใจนะครับเอาถ้าสนใจบ้านนี้ มาสอบถามพอพอยังก็
พอแหนง
พอแหนง นะ
คืออยากได้ในได้หยังมาติดต่อ
อยากได้นั่งมาติดต่อนะครับพอแหนง นะครับบ้านหนองโนหมู่แปดนะครับตำบลรอบเมืองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อหมายเลขโทรศัพท์มีบ่
น้องโน่ ครับ โอ้ยคุณจำไม่ได้น้ำย่าย
โอ้ เอา ผมจะลงหมายเลขโทรศัพท์ไว้นั่นนะครับเด้อสามารถติดต่อเพิ่นได้นะครับสนใจตามนี้นะครับเนาะ ใครสนใจต้องการนะครับผมว่าเป็นสิ่งดีและมีประโยชน์นะครับใครชอบนะครับในคลิปลักษณะแบบนี้ก็ติดตามพญาครูแก่แลอีสานนี่นะครับเด้อ
บ่มีตานี่บ่มีตานี่มีหมากผักไส้หมากปลาละหมากไว้
เออมีมีหลายๆหมากผมจะพาเบิ่งนะครับมีหมากพักไซมีหมากละ
หมากผักไส้ หมาก หยังบ่ทันได้ลง
เออบ่ท่านลงเนาะ
เขาก็ไปไถอยู่ตรงหน้า
โอ้ท่านมีที่ไปใส่อีกที่ท่านอยู่บ่
อยู่ตรงหน้าผมครับปลูกข้างหน้า
โอ้อยู่หน้าที่ทั้งพุ่นว่าที่ท่านบ่เนี่ยป้ามันนั่น
บ่
โอ้ท่านท่านมานี่ก็ไป
นี่มันมีแต่นี่ไปหาทางนี่ครับปอดป้า
โอ้ที่ท่านอยู่ซ้ำนี่เนาะสามารถเลี้ยงชีพได้ด้วยครับพี่น้องครับผมเอา ขอบคุณครับขอบคุณครับผมที่ให้ความรู้ครับขอบคุณครับผมครับผมโอ้ได้ความรู้พี่น้องเอาติดตามพ่อใหญ่ครูแก่แลอีสานนะครับเนาะ
ขอบคุณครับครับเออครับ
อ่ากดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับเนาะ พบกันในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันครับผมขอบคุณครับ